หนวดหนวดส่วนเนี้ยนะครับ
ไม่เห็นมัน
ไอ้ยะ
มันจะตาย
จิ้มแจ่วสูตรกาฬสินธุ์ เขาเรียกว่าเล่นควัน
ปาก
อ่ะคณะ ลืมมีฝา
เอาหมดก็แล้ว นอนนอน
แล้วย่างอยู่ย่างเรื่อยๆ สวัสดีครับ กัปตันบ้านนอก วันนี้จะย่าง สองเมนูนะครับ นี่ ลิ้นหมู นี่ แล้วก็ พวงนมครับ อ่า จัดไปวันนี้สองเมนูครับไปเริ่ม พวงนมจัดการง่ายนะครับแต่ว่า ลิ้นหมูเนี่ยต้อง ล้างทำความสะอาด เยอะหน่อยขั้นตอนจะเยอะหน่อยนะครับ เขาจะมีความ ลื่นๆนะ เหมือนเป็นเมือกๆนะครับ เราต้อง ขูด นะครับขูดส่วนที่เป็นลิ้นที่เขาสัมผัสกับ อาหารการกินของเขาเนี่ยนะครับตรงเนี้ยขูด นะครับ ใช้มีดขูดก่อน เนี่ยพวกเนี้ยนะครับ แล้วก็ ให้ดีนะลอกออกนะครับ มันจะมีเหมือนกับเป็นผิวบางๆ ที่ลิ้นเนี่ยตรงส่วนลิ้นเนี่ย หลังจากนั้นต้องใช้เกลือป่นนะครับ เอาให้พวกเมือกลื่นๆเนี่ยหายไปนะครับ เนี่ยเริ่มรู้สึกแล้ว นะครับจากลื่นๆเนี่ยตอนนี้เริ่ม สากมือแล้วอีกทีนึงนะ นี่สดใสสวย ล้างง่ายๆเลย ไม่อะไรมาก แค่นี้นะครับใช้ได้ เดี๋ยวเราไปแล่กันครับ ผ่ากลางครับ ให้เขาแผ่ออกนะครับ แผ่ออกแล้วค่อยเดี๋ยวเราค่อยไปจัดการให้เป็นชิ้นที่หลังนะครับ เขามีกระดูกไหมนะตรงนี้นะ หามีด แหลมๆแงะออก กระดูก เก็บไว้นะครับ หมัก ย่างได้กินได้ครับ แล่ออก สไลด์ สไลด์บางๆเนี่ยเวลาหมักมันก็จะเข้าเนื้อนะครับแล้วก็เวลาย่างมันก็จะสุกง่าย พวงนมก็ต้อง แล่เหมือนกันนะสไลด์ให้เขาบางนะครับ พวงนมก็จะ ลื่นๆหน่อยนะนิ่มๆนะครับ แต่ย่างจะหอม อ่าเราโขลกสามเกลอก่อนเลยนะครับ รากผักชี มีดหั่นก็ได้นะแต่ผมมันบ้านๆครับมือ <laughs> กระเทียม นี่ กับมือหนึ่ง พริกไทยเม็ดนะครับมาลงไปใส่ไปเลยเยอะยิ่งดีหอม สไตล์กัปตันบ้านนอกก็ประมาณนี้ครับ หยาบๆพอนะครับไม่ต้องละเอียดอ่า เราไปปรุงเครื่องหมักกันครับ ซอสปรุงรสนะครับ น้ำมันหอย อ่า เกลือป่นนะครับ เกลือป่นนิดหน่อย น้ำตาลครับน้ำตาลอะไรก็ได้นะ ผงปรุงรสนะครับ อ่า แล้วก็สุดท้ายก็คือ ซีอิ๊วดำนิดหน่อยอันนี้เพิ่มสีสันอ่า ใส่ลงไปแล้วนวดนะครับ ให้เข้ากัน ทั้งนมทั้งลิ้นนะอืม แล้วก็ ถ้ามีเวลานะครับ หมักนานเท่าไหร่ยิ่งดีนะอ่าแต่ว่า ถ้าไม่มีเวลานะครับเร่งด่วนก็ครึ่งชั่วโมงครับ ของผมก็จะครึ่งชั่วโมงเหมือนกันนะครับเพราะว่าเตรียมจะตั้งวงแล้วนะ ลิ้นหมูของเรา นวดนวดให้เข้าเนื้อนะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็จะแช่ตู้เย็นนะครับช่องธรรมดา ครึ่งชั่วโมงนะครับ เราก็จะไปย่างชิมรสชาติกันวันนี้นะครับ อร่อยแน่นอนนะ เพราะว่าแค่กลิ่นนี้ก็น่าจะการันตีแล้วมันหอมขนาดนี้มันต้องอร่อยแน่นอนอยู่แล้วนะครับ สรุปว่ากว่าจะก่อเตากว่าจะไฟอ่อนก็หมักไปชั่วโมงครึ่งนะครับอันนี้ ชั่วโมงครึ่งเพราะว่า
โอ้โห
แกงนี้เอาลืม
ชั่วโมงครึ่งนี่นุ่ม
ตะแกรงตะแกรงไว้นะ
นุ่มเลยสิ
ตะแกรง <laughs>
เดี๋ยวก็รอดลงตะแกรงใหญ่หมด
<laughs> ลืม
ลืมมันน้ำมามีน้ำ
อันนี้ต้อง
เหมือนปะ
ไฟ
นี่จ้ะ
พวกนี้ต้องใช้ไฟอ่อนๆย่างจะดีนะครับ
อ่อน
อ่า เอา
เล่นก่อน
นมหมูก่อน
ไป
เอาของสุกง่ายลงก่อน เพราะว่า วงขาดกับแกล้มแล้ว กิน กินแกล้มน้ำแข็งกันแล้ว
ตรงนั้นมันจะยุงไหม
เอาปะ ก็ดีว่าน่าจะดีด้วยเป็น หรือไม่ก็อาจจะเป็นลูกสาวคนนั้น ไม่เอาดำนะ
เฮ้ย มันต้อง
ไม่ไหมเอาไม่ไหมนะ
มันต้องไม่ไหม้หน่อยจะอร่อย ต้องไม่ไหม้ เออ ก็ไม่ไหม้ไง
อันนั้นไหม้แล้ว
เนี่ยไม่ไหม้ ไม่ไหม้
เอาแบบไม่ไหม้ดิ
ก็เนี่ยไม่ไหม้
ไม่ตาย
เนี่ยทำตามสั่งเลยเนี่ย เนี่ยไม่ไหม้
เอาไม่ไหม้
ก็เนี่ยไม่ไหม้
ก็เอาไปแล้วเอา
ไม่รู้
บอกนะถ้าผัวไม่อยู่ก็ไปอยู่ผัวไม่ ลงไปหักมือมันหักแล้วก็มีหัวไม้เป็นเงา
ใส่ส้มตำด้วย
จวด อย่างนี้ก็ต้องจวด
ป๊อกหน่อย ป๊อกหน่อย
จิ้มแจ่ว แจ่วเปรี้ยว
กวนที่หายป๊อก แค่ไอ้
อืม
ไอ้มาไม้มา
กรุบกรุบกรุบ
ตอนนี้เหรอ
เออนี่นี่นี่กำลังสวย
เดี๋ยว
อืม
ชิ้นเล็กๆไป
เมื่อกี้มันชมพูไปนิด
อืมนึกว่ามันจะนุ่มๆ มันก็ไม่นุ่มมันก็กรุบกรุบ
อืม
มันได้กรุบกรุบ
แต่ถ้าสุกกว่านี้มันจะเหนียว
อืม ดีนะได้เคี้ยว
ได้ texture อยู่ โอ้โหไปตอมปลาร้าโน่นที่จะมาตอมอะไรหอย
เอ้ยอย่างงี้ ก็กินส้มตำมาดิ
มา ตามสบายเออ
ได้หมดนะ เราก็ได้หมด
นะส้มตำดีกว่า ส้มตำกับ นมย่าง
เอานั่นแหละเอาถูกต้องครับนั่นแหละนั่นแหละนั่น
อือหือผักเพียบเลย
นั่นแหละกินผักไปเยอะ
ผักบุ้ง
ตัวเองกินกับเราเออ
มะตูมแขก
อ๋อ อยู่บ้านอภยอยู่บ้านอภยไม่อยู่บ้าน
กระถินแล้วก็
ทั้งคู่เลย
อะไรนะ
ๆใส่ตู้เย็นไว้นะเดือนใส่ตู้เย็นไว้
ใช่
หน่อไม้ต้มโอ้โหผักเพียบ
เอา
สุดยอด
ถ้าฝนมันตกผักก็งาม
เข้ากัน
อืม
อืม
ถ้าได้แรงก็พยายามหาหน่อย
โน่นเอากินทางโน้นเยอะเยอะนะ
อ๋อ โอเคค่ะ
อ่าทางนี้เอาไว้ดูก่อน
จะกินนะ เอาช้อนไว้นี่ก่อนแป๊บนึงนะ
ร้านนี้พอทำกับข้าวตั้งที่ปุ๊บเดินรอบบ้านผักพอแล้ว
อืม
ซิมเบิงซิมเบิง
จิ้มแจ่วสูตรกาฬสินธุ์
อืม
ขมได้ไหม
เดี๋ยว
ขมนะ
เดือน มันทำให้
ไม่ขมอ่ะ
ไม่ขม เปรี้ยวๆไม่ไม่เน้นขม
เพราะถ้าขมไม่วุฒิไม่กิน วุฒิไม่กินขม
ไม่กินขมไม่กินปลาร้าโอ้โหกินเหล้าเลือกมาก
ไม่กินเนื้อ
เรื่องมาก
พริกกินยังนมหมู
เรียก
ไปได้อยู่
ได้นะพริกก็
เอามาไปเลี้ยง
อ่านะเดินมา
จ้าจ้า
พริกก็จะต้อง
หนูก็มองใช่ไหมอะไรเนี่ย
โอ้
เอากินเลยกินเยอะๆกินเยอะๆกินไปเลย
ส้มตำ ไม่ไม่รู้จะจิ้มน้ำจิ้มหรือกินกับส้มตำดีส้มตำดีกว่า
เออกินส้มตำเยอะๆ
หมูส้มตำดีกว่า
เออข้าวเหนียวข้างๆก็ได้
เพราะมึงไม่กิน
เออ นี่นี่นี่เอาขนมก็ได้
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เออเอากินไปเยอะ
เอิญ
กูรู้กูรู้
เอิญ
อันนี้เก็บไว้
รู้รู้
เดินข้ามไปตรงนั้นน่ะ
ลุงกอบ
อืม
ไปเอาช้อนส้อมมาหน่อยลูก
อืม
กับถ้วยใบหนึ่งเอิญเอามาด้วยก็ได้ ถ้าเอิญจะกินนะ
เอิญไม่กินหรอก
หนู
อืม
ไปลูกเดินข้ามไปแป๊บนึง
รอก่อน รอแป๊บนึง
เอิญไม่กินหรอก
แล้วก็งับประตูหลังบ้านให้น้าหน่อย
เอิญไม่กินหรอกเอิญกินไม่เป็น
ไอ้แฮปปี้มันอยากให้มันเข้าบ้านไม่ยอมเข้าเลยดูสิ
หน่อไม้
มันอยู่ไหน
อันนี้อันนี้ไผ่อะไร
ไม่อยู่นี่หรอไม่อยู่นะ
ไผ่เรียกอะไร
ไข่
ไผ่ลวก
ไข่เลี้ยง
มันเฝ้าอยู่นี่
ไผ่เลี้ยง
มันเฝ้าอยู่นี่
เลี้ยง
มันเป็นเด็กดี
ไข่ลวก
ยำพาแดงของแม่มึงใช่ไหม
หากินยาก
มันอยาก
เอาละลิ้นหมูมั่ง ลิ้นหมูรสนะ
โอ๊ยตูดติดแล้ว
อ๋อเออเย็นเดือนนั้นมากินส้มตำ
หนูบอกว่า
ไฟอ่อน
หนูหนักเกินไปหนูว่ามันติด
ไฟอ่อนอ่อนนะทีเนี้ย
อ๋อเราน่ะ
ตูดติดเลยอ่ะ
อย่ามา นู่นนะเดี๋ยวหมด
เราหนักไง อ้วนตรงนี้แหละ
อืม
อย่าเพิ่งตำใหม่ๆมากินเดี๋ยว
ต้องมาคุยกันเลย
อย่ามืดอย่ามืด อย่ามืดที่นี่กินไว เค็มไว
กินตั้งแต่เที่ยงนะบอก
อืมอืม
เตรียมไว้
กินตั้งแต่เที่ยงนะ
เออนี่เที่ยงแล้ว
เห็นตั้งเยอะได้สองฝักสามฝัก
ก็เขาเด็ดทุกวัน
อ๋อ
ไอ้แตงก็ว่ากำลังจะ
มันลงมาละ
ไม่เห็นมี
มัน
ลูกดอก
ต้นเลย
กำลัง
ก็เด็ด
ดอกอยู่แต่
ไอ้ ยะ
อ๋อมีต้นอยู่
ทีนี้ว่ามัน
มาละลูกก็เด็ด
มันจะตายหรือไงเนี่ยตายแล้วไม่ตาย
อันนี้ลิ้นก็สุกมาก
แต่
ก็ไม่ดีนะครับเดี๋ยวจะเหนียว
เกิดไม่ทันคนกิน
เอาประมาณเนี้ย
มันปลูกได้ขนาดนี้นะยังตั้ง
ได้แล้ว เหมือนจะนุ่มนะเนี่ย สัมผัสมีดเนี่ยรู้สึกว่ามันเหมือนมันนุ่มนะครับ แต่นุ่มจริงไม่จริงต้องลุ้นอีกที หาลายเนื้อไม่ถูกละงง <laughs> เฮ้ยโดน โดนไปหลายแก้วมองลายลายเนื้อไม่ถูกเลยว่ะงงว่ะ เพราะว่า หั่นผิดลายมันทำให้เหนียวได้นะครับ ควัน กลุ่นๆเลย
มีอยู่สองคนเนี่ย
คนละ
เอาลิ้นหมู
อ่ะใส่มาโลด
เอาขาเอาขาเขียงเลยขาเขียงเลย
นอนก่อน
เอาขาเขียงเลยเหรอเอาวาง
คาเคียงเลยเหรอ
ขาเขียงเลย
บนนี้วางบนนี้วางบนนี้วางนี้เ
อ่ะอ่ะ คาเคียง
เออเอาลองเลย
ออ
คาเคียง
อ่า
น่าจะดีอ่ะพูดถึงตอนหั่นๆน่ะ
นี่แหละคาเคียง ได้กินคาเคียง
ว่ามันน่าจะนุ่มน่ะ
ขาเขียงหรือขาโคง
ขาเขียง
อืมนุ่มนุ่ม
ปาบเข้าให้
ใครวะ
เมา
ไหน
มากี้
อืมน้อย
มาหมดแล้ว
เบียร์ก็ เบียร์ก็มา
มาหมดแล้ว
อืมไปรับหน่อย
ฮะ อารมณ์เดียวกัน
จะบอกแล้วเดี๋ยวยาวสูงมากถ้าสูงมากเหนียว
มันเป็นยังไง
ไม่ไม่เหนียวหมายว่าอารมณ์มันเหมือนเนี่ยเหมือนนมอ่ะ
เออ
มันกรึบๆอ่ะมันไม่ได้
แต่ถึงบอกไงถ้ามันเหนียว
มันไม่ได้นุ่มเหมือนสันคออะไรเงี้ยมันก็แค่กรึบๆเออ
เออมันมันจะกรึบกรึบ
ถ้ามันสุกก็ดีแล้ว
อืม
ครับครับครับ
หลานสั่งให้กิน
อ่าอ่าสั่งให้ถูก
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอเอาโอ้สาจิ้มให้ยังดี
ให้ลุง น้ำจิ้มขมไหมอะตอนนั้นเคยเดินอะ
เปรี้ยวปิ๊ด
อืมอันนี้จิ้มเปรี้ยวอันนี้แจ่วแจ่วเปรี้ยว
อืม
ตอนนั้นจิ้มไปก็เป็นกูกรรมไง
เฮ้ยอร่อยว่ะ
ทำไปเลย
ดีว่ะ นมนม
อ่า
นมยังสั่งกินบ่อยไง
โลมาอีกสอง
ไอเนี่ย ไม่ไม่เคยสั่งที่ร้านเท่าไหร่อ่ะ
แต่เชื่อใกล้เคียงนะ
อืม
เอาแล้วสบายแล้วมึง
ไปแล้ว
เฮ้ย โห
เอิญไปเรียกปู่มึงเลย
ไม่ได้สืบราคามา ไม่ได้เลยลิ้น
โอ้ยผมยาวแล
อร่อย
แต่จะแพงกว่าเนื้อหน่อยนึงลิ้นพวกลิ้นพวกนมเนี่ย
้ว
เนาะน่าจะ
อ่าแล้วตาเขาอยู่ไหนมองตู่เป็นตาเขาแล้วนะ
อ้าวแก่แล้วสิตูเนี่ย
ยังไม่มาเลย
เขามองกูไม่กู
นี่บอกไปรีบ
เหรอ
มองเขา
อ๋อก็แก่แล้วไง
เกียร์เกียร์
นึกว่าลุงกรอบ
ไปเรียกปู่เองให้ซื้อเบียร์มาให้ปู่เองด้วยเนี่ย
อืม อืม
แก้วอะ
มีคนจะเพิ่มยอดอีกแล้วไอ้วุฒิกลับตีสี่คนเนี้ย
อ๋อจะให้ตะเพยเหรอ
กองแจงกองแจง
อย่าถึงขั้นนั้นเลย
ตะเพยเขาไม่อยู่แล้ว
เราเคยไปรับพระครับเดี๋ยวมา
ไม่เดี๋ยวหรอก
ไปถึงขั้นเลยหกโมงดีกว่า
วันนี้วันเข้าพรรษาเราก็เลยฉลอง
วันนี้เราลูกมา
เอานี่ไม่ได้นะ
จะเต็ม
เออเราก็ว่า
ฉลองเข้าพรรษา
นิ้วผักหอม
เกิดไม่ทัน
แม่คุยโทรศัพท์อะ
ย่างไปกินไป
ถ้าหนูเกิดทันหนูไม่แก่ขนาดไหนแล้วฮะ
หน้าจอมันเปิดอะ
ไม่แก่
คุย
ไม่
เอาไฟ
ไม่ไม่แก่กว่าพ่อหรอกนะ
วุฒนั่งนี้นะ
สะอาดยัง
โอ้ แป๊บเดียวเกือบ
สะอาด
ผ้ากางเกงสวย
หมดละลิ้น
อืมนะ
แต่ว่าลิ้นขายดี
เริ่มเจ็บแล้ว
ขายดีกว่านม
หนูน่าจะหยิบป้าอย่างเดียวแล้ว
เขียวกินไปชิ้นเขียวแข่งกันไม่เพยไม่
เนี่ย เฮ้ยแต่อันนี้นุ่มกว่านะ
เออ
ลองอันนี้
ยังยัง
ป่านนี้ปู่เป็นคน
เพราะว่า
อันนี้
เพราะลิ้นมันมีทั้งส่วนนุ่มมีทั้งส่วนกรึบ
พอตะล่อมซ้ายตะล่อมขวาสู้แล้ว
มันเลยแบบเหมือนกับ มันมีสองบุคลิกในหนึ่งชิ้นอ่ะมันมันน่าสนใจ
ทั้งเหนียวทั้งนุ่มทั้งกรึบ
มีเหนียวเหรอ
นี่เอาแล้วเหรอ
อาจจะติดแค่วนิดหน่อย
<laughs> เขาเรียกว่าตึงฟันให้แบบ
อ๋อ
กรึบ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 
นี่อะไร
อืม
อันนี้นุ่มกว่า
ลูกชิ้นครับ
อ่ะใช่ไหมนุ่มกว่า
อืม
อืม
ลิ้นนิ่มกว่า
เอาหมดก็แล้ว
นอนนอน
แล้วย่างอยู่
อ๋อ
ย่างเรื่อยๆกินเรื่อยๆเพราะว่าไฟอ่อนต้องใจเย็นๆ
มันก็น่าหมดแล้วเพราะเอานี่อยู่ข้างบนลิ้นเอ้ยนมอยู่ข้างล่างไง
โชว์พุงโชว์พุง
<laughs> มันก็เลยไม่หมดสักที
ไม่ไอ้นมมันอยู่ข้างล่างตั้งนานนะแต่คนก็
อ๋อ
ฉลับไปส้มตำมั่งฉลับไปนู่น
ราคาไปไหนจะเปิดราคาไปไหน
อ๋อ
ฉลับไปนี่ไง
นี่นี่ต้อง
อ้อม
อ่า
เออ เอาเอามาไว้ข้างบนมั่ง
ไม่มั้ง
เออ
อะไร
นี่แยกไม่ออกเลยอัน
เออตอนนี้
เลย ไม่รู้ว่าไหนนมอันไหนลิ้น
เออ
ใครโชคดีก็
เออ
ลิ้น
อ่า
ไอ้โชคร้ายกับนม
อืม
ไอ้โชคดีกับลิ้น
แต่ตรงเนี้ยนมล้วน
ไม่หรอกถ้าอย่างเออนี่สบายอะไรก็ได้หมด
เออ
ไม่เหนียวไม่รุ่น
อืม
ถ้าสวนี่อาจจะเจอนมไปอาจจะแบบ
หนึบๆหน่อยไหมอืมแล้วติดแค่วหน่อยอืม
ยำย่ำยำย่ำ
ๆแต่ก็เคี้ยวเหนื่อยเหมือนกัน
เขาเรียกว่าเคี้ยวสนุก
อืม
ไม่ใช่เคี้ยวเหนื่อย
จะได้ไม่เปลือง
เคี้ยวเหนื่อย เคี้ยวเหนื่อย
อืม จะได้ไม่เปลือง
เมื่อ
เคี้ยวเคี้ยวไวเดี๋ยวมันหมดเร็วแต่เคี้ยวนานๆมันได้หมดช้าหน่อยไม่เปลือง
ลูกขนาดนั้นหนูตีมันรู้
ย่างไปกินไปนะทุกคนสังสรรค์ ครอบครัวพี่น้องนะครับที่มาบ้านนอก
แล้วคงจังหวะผิดอ่ะคงจะแบบหน้าแหละ
ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง
ทำงานทำชาติไม่ต้องออกมา
กัปตันบ้านนอกด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเจอกันใหม่นะครับ เมนูถัดไปนะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวหามา
ไม่ชอบนะ
ทำให้ดูเรื่อยๆนะครับ
เข้าพรรษาใช่ไหมไม่ไม่ค่อยจะหา
วันนี้ก็เข้าวงกันไปนะครับ
ธรรมะธรรมโม จะหาใช้ต่อ
เราเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
ขนาดทุกวันนี้หนูยังโทรใช้
สวยๆ
พังแล้ว
ลิ้นหมู
หน้าไม่ได้หน้าไม่ยิ้มไม่อะไร
ลิ้นหมูก็
ไหน
แจ่วมะนาว
ไม่เอาหรอก
นี่ ครับให้
แล้วกางเกงแดงทั้งคู่เลยพี่กับน้อง
อืม อร่อย แต่ของย่างทุกอย่างนะถ้ามัน
น้องไม่อยู่
ผ่านในเดือนนี้
ถ้ามันขึ้นมันขึ้นจากเตานะมันอร่อยนะ
ป๊าป๊ารับไป
ป้องป๊าป๊าเขา
กินตอนมันร้อนๆอร่อยครับ
รับ รับ
เชียงใหม่นู่นไกล
อยู่กรุงเทพอืม กรุงเทพ
ไปไหน แต่น้องอยู่ก็ไม่มาหาน้อง
อืม
ตอบไม่ถูกเลยแล้วไปไหน ไปไหนไม่รู้